เสร็จเรียบร้อยการศึกษาจบเสร็จปั๊บถึงเวลาต้องเก็บของกลับมาเมืองไทยมันมีนิยามอะไรกลับมาถึงปั๊บเฮ้ยกูไปแข่งรถดีกว่าแต่เขาเดินมาดูทำไมก็เครื่องเหมือนกันหมด
เอาฝามันกลับข้าง
เอาละช่างหมูอะเด ประกอบผิด
อ่าฮะ โดยไม่รู้
<laughs> นี่พูดจริงปะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไปถามช่างหมูได้เลย
เป็นแชมป์โอเพ่นละราคาไปเดี๋ยวมันจะยาวไปพี่ครับตัดสินใจยังไงในเมื่อ K45 เขาไป Southeast Asia คนนั่นป๋ามงคลไปแล้วคนนี้ไปแล้วพี่เอาไงกั้บชีวิต
โอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ The Legend ครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Sunoco นะครับ ถ้าใครเกิด อายุใกล้ๆกับโก้30 ปลายๆ40 ต้นๆ แล้วก็ชอบมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็จะ รู้จักตำนานหลายๆ คนที่เราถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมผ่านทางออนไลน์กันไปหลากหลายท่าน แต่มีท่านหนึ่งครับที่ มีเรียกร้องเข้ามาใน YouTube แล้วก็โปรดิวเซอร์แจ้งเรามาว่าทุกรูปที่เป็น insert กับตำนานคนก่อนหน้านี้ก็จะมีผู้ชายคนนี้ติดอยู่เสมอ จนคนใน YouTube นะครับแฟนคลับใน XO Autosport ถามว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะ ทำไมมี insert ตลอดเลยอ่ะอยากรู้จักผู้ชายคนนี้ โก้กับทีมงานจัดให้ครับผู้ชายคนนั้นวันนี้อยู่กับโก้แล้วครับพี่อิ๊ก อาภาธร กรรณสูตรครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โก้ ไม่เจอพี่อิ๊กในสนาม ถ้าให้นับ8 ปีได้
ที่ผมเลิกแข่งนะ
เพราะตอนที่โก้อยู่บริษัทกลางปีอยู่กับ XO ไป กับ XO ไปกับกลางปีไปเก็บภาพก็จะเจอ
ฮะ
พี่อิ๊กแหละแต่ตอนนั้นบอกตรงเราเด็กน้อยแล้วเขาผู้ใหญ่อ่ะ ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
อืม
อาภาธร กรรณสูตรผมเปิดหนังสือกลางปี ผมไม่ทันคือเกิดทันพี่อิ๊กแข่งแต่ไม่ทันตอนติดตาม
ฮะ
ก็จะมาเห็นพี่อิ๊ก นั่งอยู่ข้างรถฟอร์มูล่าผมไม่แน่ใจว่าฟอร์มูล่า3ฟอร์มูล่า4หรืออะไรสักอย่างล้อเปิดละ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเวลาเห็นพี่อิ๊กก็จะมีสปอนเซอร์คือ
ลิโพบิตันดี
ถูกต้องเสมอ
ฮะ
พี่ครับพี่อิ๊กเข้าวงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทย ได้ยังไง
แข่งหนแรกๆที่แบบมีผู้จัดการแข่งแบบ ในสนาม
เอาเริ่มเลยเอาแบบว่าทำไมถึงคิดว่า แข่งรถเว้ย เอาแบบเว้ยไปแข่งรถดีกว่า
อ๋อโอ้เดี๋ยวก่อนถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องตั้งแต่อายุ10กว่าเลย
ได้
อ่าฮะก็ที่บ้านเนี่ยตั้งแต่พี่ชายพี่สาวอะไรทุกคนก็
ครับ
วันวันหนึ่งก็เอารถออกจากบ้านออกไปเอียดกัน
ออกไปเอียด
เข้าใจใช่ไหม เอียดหนึ่งเอียดสองเอียดมีสามสักอึดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สามพี่น้องเหรอใน
ถ้าทั้ง ห้าพี่น้องแต่จะมีพี่ชายแล้วพี่สาวสองคนแล้วก็ผมที่สี่น้องคนเล็กเขาไม่ขับ
ห้าพี่น้อง สี่คนแรก
ฮะ ผู้ชายคนโต ผมแล้วก็พี่สาวสองคน พวกเนี้ยถ้าชวนออกก็ออก
ไปคันเดียวกันหรือสี่คันครับ
ในซอย ไม่พร้อมกันไม่พร้อมกัน คันคนไหนอยู่สะดวกก็จะออกเลย
คือออกไปขับรถเล่นเอาว่าง่าย
ใช่ใช่ซิ่งในซอยอ่ะ
ๆซิ่งในซอย
ฮะ
โอเคไม่มีซิ่งบนถนนครับในซอยมันแคบกว่าหรืออะไรครับ
<laughs> ก็ยังออกถนนใหญ่ไม่ได้ตัวมันเล็กมากตอนนั้นผมยัง11 12 10อะไรเงี้ย13นี้พาแฟนไปดูหนังจอดสี่แยกตำรวจแม่งจับเลย
โอ้ อายุ13พี่พาแฟนไปดูหนังติดไฟแดงตำรวจจับ
คือติดไฟแดงอยู่เนี่ยเขาเดินผ่านเนี่ย เขาเห็นตัวเราปุ๊บเขาก็เคาะกระจกเลยแล้วกับแฟนก็อายุเท่ากันนะจนเป็นภรรยาจนคนปัจจุบันเนี่ยผมเป็นแฟนกันมาตั้งแต่อายุ13
ปัจจุบัน เขาจับว่ารถเราตัวเล็กหรือเด็กหรือเขารู้ว่า
ก็ ต้องใช้หมอนหนุนน่ะ
พี่ครับสมควรแล้วครับพี่
อ่า
ครับ
ตัวเล็กด้วย
ชุดแต่เป็นชุดไปเวท ถ้าเราย้อนไปยาวๆไปเอางี้ผมข้ามตอนเลย คันแรกที่เป็นรถยนต์ส่วนตัวของพี่เลยคือรถอะไร
ส่วนตัว
คันแรกเลยแบบ
มีแต่ขโมยเขามาขับ น่าจะเป็น Mark II นะ ที่เป็นส่วนตัว ก่อนหน้านั้นจะเป็นรถพวกรถพี่สาวรถอะไรเขาไม่เอา ไปใช้แล้วอะเพราะเราเอาไปแต่งจนเขาใช้ไม่ได้เครื่อง 18R
หน้าเหมือนนกฮูกถ้าผมจะไม่ผิดไอ้รุ่นเนี้ยหน้ามันจะเหมือนนกฮูกอารมณ์เหมือน KE 35 4ประตู2ประตูมันมี2ประตูด้วยนะ
อ่าฮะ อืม ไม่มี สี่ประตู
4ประตู คันนั้นแต่งจนที่บ้านไม่เอาละแต่งอะไรบ้างตอนนั้น
ก็เปลี่ยนแคม ไม่เวบเบอร์ใส่คาบูแล้วก็ header แค่นั้นน่ะ ตอนเด็กๆไม่เข้าใจนะว่ามันต้องมีเบรกด้วยตอนหลังเนี่ยเบรกสำคัญกว่า
ผมไม่เข้าใจ The Legend ที่สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้เลยอะ
นะ
แต่งไม่เยอะหรอก ทุกคนเลยแต่งไม่เยอะไม่เยอะก็เปลี่ยนเครื่องทำแคมเปลี่ยนลูกแต่รูปที่ส่ง
อืม
insert มาเนี่ยล้ออะไรก็ไม่รู้แต่เครื่องอะชุดใหญ่กันทุกคนเลยไม่เน้นความงามกันหรือยังไง
แล้วก็ต้องเตี้ยด้วยนะ
มันต้องเข้าใจเตี้ยเปลี่ยนล้อใส่ท่อในคันแรกแต่ The Legend 10 กว่าคนที่สัมภาษณ์มา ทำเครื่องทุกคนเลยอะ คือ modify เครื่องกันหมดเลยอะ
อ่าฮะ
คือโหดมากอะ แล้วยุคนั้นไม่ทำกันที่ไหนอะครับ
เป็นพวกเด็กสาธิตจุฬาก็จะอยู่แถวเชียงกงแถวอะไรนะ
ปทุมวัน
ปทุมวันอ่าฮะ
โอ้แหล่งเลยจบเลย
อ่าฮะ
ควบมันมากี่ปีครับไอ้ Mark II คันนี้
ก็หลายปีอยู่เหมือนกันจน พ่อแม่ก็เลยส่งไปเรียนเมืองนอก
เพราะว่าเราเป็นคนเรียนดีพ่อแม่เลยส่งเราไปศึกษาที่นอกหรือว่าเรามีปัญหากับรถยนต์ใน
ฮะ
เมืองไทยครับ
อืม
หรือว่าล้อไม่เคยหยุดหมุนเลยหรืออะไรครับ
ประมาณนั้นนะเป็นเด็กอู่
อ่า
ต้องไปเข้าอู่ตลอด
เด็กผู้ชายอ่ะผมก็เป็นแล้วรถยนต์อ่ะ มันก็ต้องก็เลยไปอยู่ที่ประเทศอะไรครับ
ตอนแรกไปอยู่นิวซีแลนด์ก่อน
อืมมันยังไง
มันสุดยอดอ่ะ
มันรถซิ่งเยอะ
ถ้ามีลูกเกเรส่งไปเลยแล้วจะกลับมาจะเรียบร้อย
คืออ๋อคือถ้าเข้าใจละ
ไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยมาส่งมานิวซีแลนด์เนี่ยกลับมาจะอ้วนท้วนนมเขาดีมาก
พี่ พี่อีกหวังดี หมายถึงอุปการกินเนยนม
อุปอาอา อาอาใช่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 
อ่าที่นู่นก็คือรถซิ่งจ๋าเหมือนกันแหละนิวซีแลนด์ดูทรงแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
มีแต่แกะกับวัว
งั้นก็ลืมเรื่องรถเลยสิ
ลืมไปเลย
ไม่มีขโมยรถเพื่อนฝรั่งขับในเกาะนิว
นี่มีแต่จักรยาน10
ไม่มีนะ
speed แล้วครับเนี่ย
โอ้โหบ้าจักรยานละโมจักรยานแทน
ฮะ
1 ปี
ใช่ปีเดียวกลับมาเลย
ทำไมฮะมันประทับใจนิวซีแลนด์จนมันยังหรือยังไง
กลับมาแล้ว อืมอือฮึ
กลับมา
ก็เปลี่ยนจะไปย้ายไปอยู่อเมริกา
คราวนี้ไปอยู่อเมริกากี่ปีครับพี่
นานเลย
นานเลยกี่ปี10
10
โอ้โห10 ปีซึ่งสหรัฐอเมริกาผมเคยถาม The Legend หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นประธานเปาะก็ไปซื้อรถอยู่ที่นั่นไปชีวิตวุ่นวายไปเรียนเหมือนกันแต่ชีวิตก็ไม่ได้เรียนท่านประธานเคยบอกถ้าจำไม่ผิดนะท่านประธานบอกว่าก็ไม่ได้เรียน
เรียนดานหน่อยเรียนต้องเรียนจนจบ
แต่ไม่มีซื้อรถเหมือนท่านประธานปอท่านประธานปอนี่เขาซื้อรถ
ไอ้รถแข่งรถอะไรมา
เขาไปเรียนแข่งรถที่สหรัฐอเมริกาเลย
กูกว่า เพราะว่าผมไปผมก็ไปอยู่ high school ตั้งหลายปี
อืม
มาได้ มาซื้อรถตอนเข้ามหาลัยตอนแรกใช้รถของพี่สาวที่ทิ้งไว้ให้ก่อนเป็นพวก
ครับที่อเมริกา
Prelude อะไรเงี้ย แล้วพอ
พีหลุด pop-up เงี้ยครับ
ใช่
อ่า
แล้วก็
ตัวเหลี่ยม pop-up สองประตู
ที่มาซื้อเองเนี่ย เป็น EF
เหมือนท่านอโนไทยเอี่ยมลำเนากรรมการบริหารบริษัทกลางปีของผม EF 3 ประตูใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ ใช่12,000 เหรียญ
รถใหม่
รถใหม่ แต่ไม่มีตังค์ติดแอร์เพราะว่าแอร์มันเป็น
ฮะ
option
แต่งไหมคันนั้นไปแต่งไหมเดิมเลย
นะไม่ แต่งไม่แต่งไม่แต่ง
ตัดสปริงไหมคนส่วนใหญ่คนไทยไปอเมริกาเนี่ยเข้าอู่เพื่อนสปริงตัดเตี้ยเลย
ยัง ไอ้คันก่อนหน้านั้นน่ะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรเตี้ย แต่ไอ้นี่ไม่ละเพราะใกล้จบละ
ใกล้จบเสร็จเรียบร้อยการศึกษาจบเสร็จปั๊บถึงเวลาต้องเก็บของกลับมาเมืองไทยมันมีนิยามอะไรกลับมาถึงปั๊บเฮ้ยกูไปแข่งรถดีกว่าหรือไปแข่งโกคาร์ทหรือไปมันเกิดอะไรขึ้น
มันโกคาร์ทก่อนอยากแข่งโกคาร์ท
อืม
ตอนกลับมา
อยากมานานแล้วตั้งแต่ตอน
อยากมานานตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กใช่ก็เวลาไป พัทยาไปอะไรเราก็ไปเช่าใช่ไหม
โอเค
เช่าขับว่าชอบมานานแล้วฝังอยู่ในหัว
อ่า อ่า
ไอ้เรื่องแข่งรถเนี่ย
อ่า
มันยังอยู่นอกหัวอยู่เพราะว่ามันไม่สามารถ ที่จะเข้าไปอยู่ในหัวได้มันเกินความสามารถไง
แข่งรถจริงๆนะแข่งรถจริงๆมันสเกลมันเล็กลงมาหน่อย
ไอโกคาร์ทนี่มันยัง อาจจะพอไหว มันอาจจะพอไหว แต่ก็ยัง ไม่ได้ไปแข่งนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาแข่งกันที่ไหนหรืออะไร
อืม
ก็เลย พอดีที่บ้านตอนนั้น มีเลี้ยงกุ้งกุลาดำ
ครับ
ที่เมืองแกลงเลยจังหวัดระยอง
ครับ
ก็เลยไปอยู่มาที่ตลาด
อ่า
ก็มีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อ่าไม่แปลกพี่
แม่งแขวนมันจะแขวนโกคาร์ทไว้
โกคาร์ท เอาได้เรื่อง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 
ก็เลยเข้าไปคุยกับเขา
อืม
เขาก็เลยบอกว่า คันนี้ขายก็เลยซื้อต่อเขาเขาก็พาไปขับที่สนามที่ระยอง
กลับมาจากเมืองนอกทำกุฟาร์มกุ้งกุลา
ฮะ
กับครอบครัว ไปอยู่ระยองใช้ชีวิตที่ระยองเริ่มต้นสักประมาณไม่กี่เดือนก็ไปเจอร้านมอเตอร์ไซค์พี่ไม่คิดจะสืบค้นหาว่าไอ้โกคาร์ทเนี่ยถ้ากูจะซื้อคันหนึ่งเนี่ยมันต้องรุ่นอะไร
ไม่รู้เรื่อง
โครงแบบไหนคันเท่าไหร่คือพี่เดินไปเจอแล้วพี่ก็บอกเฮีย ขายไหมอย่างนี้เลยเหรอ
เขาให้ไปลองก่อนไง
อ่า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 ป้ายยาอ่าศัพท์ปัจจุบันเขาเรียกว่าป้ายยาอ่า
พอลองแล้วมันโอเค ไปอะ จนขับกันเองอยู่เกือบปีแล้วมั้ง
ขับกันเองหมายความว่าขับเล่นในสนามของพี่
กับช่างเนี่ยกับช่างที่ไปเจอเนี่ย
อีท แล้วช่างคนนี้เขาเป็นใครอะเขาเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือเขาก็แข่งโกคาร์ทอ่ะ
ก็เป็นช่างซ่อมได้หมดทุกอย่างในโลก
แต่ไม่ใช่นักแข่ง
ตอนแรกๆเขาก็แข่งอยู่ด้วยกันแหละ ตอนหลังเขาบอกว่าเขายอมผม เขาเป็นช่างเลยดีกว่าเพราะว่าเขาต้องมาทำรถเราด้วยแล้วเขาก็ต้องลงไปแข่งด้วยมันก็เหนื่อย
พี่ไปซื้อรถช่างหมู แล้วช่างหมูก็ป้ายยาโดยการให้พี่เอารถไปลงสนามของพี่อีทที่ระยองพี่ก็วิ่งพี่หมูก็มีอีกคันหนึ่งก็เอามาวิ่งเล่นด้วยกัน
อืม อืมอืม
สองคน
อืม
วิ่งกันไปวิ่งกันมาคือพี่เร็วกว่า เขาช้ากว่าเขาก็เลยเลิกแล้วเฮ้ย
อืม อืม
เดี๋ยวกูทำรถให้มึงดีกว่าซ่อมดีกว่ากูซ่อมสองคันแข่งกับมึงทีไรก็แพ้แพ้เสร็จต้องมาตั้งซ่อมสองคันเหนื่อย
อืม อืม
ก็ทำให้พี่ดีกว่าแต่ พี่หมูไม่ได้เป็นนักแข่ง แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเอา apex line เอาความเร็ว การเข้าโค้งชิดซ้ายเข้าโค้งขวาชิดขวาเข้าโค้งซ้ายพี่เอาตรงนี้มาจากไหนอะหรือว่าวิ่งกันแบบลูกทุ่งเร็วกว่าพี่หมูพี่หมู
มา
มั่วๆกันไปหรือยังไงอะ
ก็มาจากไอ้พวกรถเช่านี่แหละที่ไป ไม่ว่าจะเมืองไทยหรือเมืองนอกนะ
อืม
ยิ่งถ้าเมืองนอกเนี่ย มันจะมี ไอ้แบบคล้ายๆรถฟอร์มูล่าที่เมื่อก่อนในโฆษณาไอ้ Green Spot คือถ้าเราเลี้ยวมากปุ๊บเนี่ย รอบมันก็จะตกทันทีเราก็ต้องวิ่งตรงให้มันมากที่สุดเลี้ยวก็เลี้ยวน้อยๆไอ้ basic นอกในนอกอะไรเงี้ยก็รู้อยู่แล้วแต่
รู้จากไหนไม่ได้ถามกวนตีนนะแต่ผมอยากรู้จริงๆเพราะว่า
อาจจะ คงไม่ใช่เป็นคนแบบไปซื้อหนังสือมาอ่านด้วยนะ
อืม
ไอ้หนังสือเอามาดูนี่มันทีหลังแล้วต
ครับ
อนมาแข่งรถละ
ครับที่ถามเพราะว่า The Legend บางท่านบอกว่าไม่เคยเรียนแข่งรถเลยซิ่งหลังถนนซิ่งรถกันแล้วก็มีสตางค์ก็ไปที่สนามบินลพบุรีแล้วก็ไปขับตามเขาตามผู้ใหญ่ที่แข่งก่อนหน้านี้ชนบ้างไม่ชนบ้างก็จนสำเร็จจนเร็ว
อืม
บางคนก็ เรียนด้วยผ่านโกคาร์ทมาแต่บางคนบอกว่าไปขับโกคาร์ทก็ขับแบบเด็กน้อยแบบขับแบบไม่รู้อะก็โค้งขวากูก็ขวาโค้งซ้ายกูก็ซ้ายแต่ทุกคน
อืม
ที่สัมภาษณ์มามีเหมือนกันคือใจ คือกูจะไปรถไม่ไปไม่เป็นไรแต่ใจกูอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เร็ว
อืม อืม อืม
พี่ก็อารมณ์แบบนี้ป่ะ
อืม ใช่คำว่าเอเปกเนี่ยเพิ่งมารู้ตอนมาขับรถใหญ่นะก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม
เราก็ทับเอเปกเหมือนกันนะแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคือเอเปก
อ่า อ่าเรารู้แค่ว่า ไอ้ Green Sport มันบอกว่าเลี้ยวให้น้อยถ้าเลี้ยวเยอะรอบจะตกเพราะฉะนั้นทำโค้งไงก็ได้ให้โค้งเราเลี้ยวน้อยที่สุด
แล้วเราก็เหยียบแบบ
มันก็ ทำโค้งให้เป็นทางตรงอ่ะ
อ่าใช่เราก็ไม่ต้องยกคันเร่งไม่ต้องเบรกอะไรอย่างเงี้ย
พี่เล่นโกคาร์ทมาพี่หมูก็เป็นช่างคู่ใจพี่เลย
อืม
จนแข่งเลยไหม
เป็นรายการชิงแชมป์ประเทศไทยหนแรกเป็นสนามสุดท้าย
อืม อืม หนแรกจะเป็นสนามสุดท้ายของเขา
ของปีนั้นน่ะ
อ่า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 
ที่พีระ
อ่า
ก่อนหน้านั้นก็เคยขับ แต่ไอ้ที่ระยอง
อ่าต๊อกแต๊ก
หน
กับเพื่อนอ่ะ
ลาแล้วก็ไป ที่พีระ
อืมอืม
ไปหนแรก มันก็ต้องแข่งกันหลาย heat ใช่ไหม
อ่า
heat final อยู่ดี นำเลย
เฮ้ยมึงพูดเป็นเล่น
อืมไม่เคยแข่งเลย
อ่าอ่า
นำแต่ไปแพ้ฝรั่ง
อ่า
แบบตอนนั้นเราไม่เก๋าอะ
อืม
ไม่รู้เรื่องจูนคบูอะไรยังไม่เป็นเลยเพราะว่ายังจริงๆแล้วยังขับมาไม่นานเลยนะผมชอบแข่งไอ้พวก one make อะ
อือฮึ
มันก็ตอนนั้นมัน เขาเรียกเครื่องโคเมต
อืมยุคเก่าจำได้คือนักขับมันก็ต้องหมุนหมุนคาบูกันไปด้วยใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดนะพอบทจะเอาเหมือนนักแข่งมันต้องเอื้อมมือมา
ใช่ ใช่
หมุนอะไรสักอย่างที่เครื่องอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนี่ยมันเลยไม่มีเสน่ห์เพราะว่า
อืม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 
เมื่อก่อนนี้มันแบบ20,000รอบอะเสียงมัน
อ่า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 เสียงเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยล่ะอ่า
วีดมาก ฮะ ฮะหลังจากสนามนั้น
สู้เขาไม่ได้เข้าที่สอง
ที่เข้าที่สามเลยเพราะมันร่วงหมดเลย
เข้าที่สามเลย เอาน่าจะประสบความสำเร็จนะไปอยู่ยืนจนถึง heat สุดท้ายอ่ะ
อ่า
heat final อ่ะ
จนอู่วิกรมที่เขาเอาเครื่องมา
อูดังอูดังอูดัง
เขาต้องมาดูอะว่าเอ้ยทำไมของเรามันรถเรามันวิ่งเร็ว
ที่ไอ้ที่ตกรอบ heat กันไปเนี่ยแม่งชุดใหญ่ไฟกระพริบกันหมดเลย
ไม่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 อันนี้เครื่องเป็นเครื่องเหมือนกันหมด
แต่เขาเดินมาดูทำไมก็เครื่องเหมือนกันหมด
เอาฝามันกลับข้าง
เอาละช่างหมูอะเด
เพราะ
ประกอบผิด
อ่าฮะ โดยไม่รู้
<laughs> นี่พูดจริงปะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไปถามช่างหมูได้เลย
เฮ้ยผม
อ่าฮะ
แซวเล่นนะครับประกอบผิด
อืม มันน็อตสี่ตัวมันใส่ข้างไหนก็ได้ไง
ก็ถูก
แต่มันก็มีทางแบบไล่อะอากาศของมัน
เออ
ไปใส่ผิดทาง
<laughs> แล้วอู่วิกรมเขาเดินมาดูด้วยความประทับใจหรือสมเพชครับ
แปลก แปลกคงสมเพชอ่ะพอเห็นแล้วเขาคงสมเพช
<laughs> จบสนามนั้นต่อเลยไหมครับตั้งแต่ต้นซีซั่นเลย
ใช่คราวนี้ต้นซีซั่นเลยสนามแรกเปิดที่ระยองเลย
เอาละ ระยองเลยสนามที่เราคุ้นเคยที่เราวิ่งกันประจำกับช่างหมู
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ที่หนึ่งเลยไหมครับ
ที่หนึ่งเลย
แล้วใส่ฝากลับด้านเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่ละ
ไม่
รู้ละ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักใครเลยนะเราก็ไม่รู้จักใครก็เจอ
เอาง่ายๆว่าชีวิตฉันก็มีฉันกับหมูแค่นั้นล่ะ
อ่ะฮะ แล้ว มันก็มีรูปแบบโดนเขาไอ้พวกที่เขาแข่งกันมานานแล้วอ่ะเขาก็
ลูกเก่าลูกเก่า
แซงกันไปแซงกันมาน่าจะฮิตสุดท้ายมั้ง ก็โดนในมารุตหอมสุวรรณ
ชื่อได้ยินอยู่ครับ
เป็นลูกของมานัสหอมสุวรรณที่ทำมินิ
ครับ ครับ
แล้วก็เจอพี่พศ สุพจน์กสิกรรม
K45 ในตำนาน
ฮะเพราะว่าบ้านแกอยู่ที่
ระยอง
ลาแม่พิมพ์
ตอนนั้นยังไม่รู้จักกับพี่พศ
ยังไม่รู้จัก
ก็จะแข่งด้วยกันเป็นแชมป์โอเพ่นละราคาไปเดี๋ยวมันจะยาวไปพี่ครับตัดสินใจยังไงในเมื่อ K45 เขาไป Southeast Asia คนนั่นป๋ามงคลไปแล้วคนนี้ไปแล้วพี่เอาไงกับชีวิต
โอ้ ไอตอนที่ชนะ สนามแรก
โคคาร์
ก็มีวอลโว่เซฟสปีด
แซบสปีดทีมวอลโว
มาดู แล้วก็ชวนเราไปแข่งรถเลย
เฮ้ยพี่พูดเป็นเล่นทีมวอลโวแซบสปีดนี่แม่งทีมเมืองนอกนะเว้ยเฮ้ย
คู่ อ่าฮะ ก็ไปคู่กับป้าปี
พี่ปั๊ปปี้จุงนะครับพี่เป็น partner กับ
อืม
พี่ปั๊ปปี้จุงออโต้เมคานิกเนี่ยนะ
อืมอืม
เป็น teammate กันเลย
ก็ อ่ะก็กลายเป็นว่า ไอ้ปีแรกที่แข่งโกคาร์ทด้วยก็แข่งไอ้รถคู่ไปด้วย แข่งที่พีละแล้วก็มาแข่งที่ราบ11รายการแรกหลังจาก วอลโวมาเลยนะก็เป็น Soluna One Make Race ที่เราพอจะซื้อเองได้มาเป็นรถของเรา
คันกี่บาทครับปรับเป็นรถแข่งเลย
4-5 แสนอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่ 4-5 แสนดูตอนนี้ไม่แพงแต่ตอนนู้นน่ะก็ใช้ได้อยู่ <laughs> ใช้ได้อยู่
แต่มันรวมโลบง roll bar รวมอะไรหมดทุกอย่างนะ
เป็น one make race เลยเป็น one make race เลย
ฮะฮะฮะ
เข้าไปแข่งกับสปอนเซอร์
ลิโพ
เล่มนี้ insert โปรดิวเซอร์ไปหาเลย มี ตอนที่พี่อิกขับผมมั่นใจมีพี่อิกยืนท่านี้ ผมนี่แฟนพันธุ์แท้พี่ยืนหน้านี้พิงรถโซลูน่าอยู่ไปหามาใน
ฮะ
XO Autosport
อืมอืม
มี แข่งดังนั้นคู่แข่งคนสำคัญเลยครับในโซลูน่า One Make Race ครับ
เอชนสวัสดิ์ มีณัฐวุฒิด้วย พวกพี่จอนพวกพี่สมชาย ก็แข่งแล้ว
นี่คือระดับ
คือพวกนี้
ตำนานทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ แล้วคิดว่า ก็เลยมาต่อกันที่ไอ้ Formula 3ที่จริงๆแล้วมันคือ Formula Mitsubishi
ก็เป็น Formula ก็ One Make Race แหละแต่ว่าเป็นรถล้อเปิด
อ่า เราเปิด
เป็นรถล้อเปิด
อ่าอันนั้นเราก็ถนัดเพราะก่อนหน้านี้เรา
โกคาร์ท
ใช่
คราวนี้เข้าทางเลยล้อเปิด
เข้าทาง
gravity ต่ำ มันไม่มีอะไรที่ขัดขวางผมกับความเร็วได้เพราะมันเหมือนโกคาร์ทที่สุดละ
เป็นพวก Ralliart มาทำญี่ปุ่น Ralliart มาทำ
ในยุคนั้นถือว่าเป็นความรุ่งเรืองของมอเตอร์สปอร์ตเลยไหมครับในมุมของพี่อีกในยุคนั้นเลยอ่ะ
สำหรับผมนะผมว่าใช่ รุ่งเรือง
ซึ่งมันรุ่งเรืองมาก่อนหน้านี้แล้วถูกไหม แต่ตอนที่พี่เข้าไปก็ยังแสงสว่างโชติช่วงอยู่
เพราะว่ามัน ฮะ มันแค่ว่ามันแข่งพร้อมๆกับพวก Southeast Asian Touring Car อะไรที่เขาแข่งกันอยู่อ่ะ
Touring car ครับ
ไอ้เมืองไทยเราก็กำลัง โตขึ้นมา
คือถ้าน้องๆ อยากรู้ว่าความยิ่งใหญ่ของเมืองไทยเป็นไงลองย้อนกลับไปดู The Legend หรือใน YouTube ช่องอื่นๆมันสุดยอดจริงนะพี่เนาะ
อืม
มันเป็นรถ DTM อ่ะมาวิ่งในพีระเซอร์กิตเป็นรถกรุ๊ป A กรุ๊ป
ใช่ ใช่ ใช่
N ไม่ต้องอะไรมากอย่าง Formula 3 Mirage ก็เป็นรถ Formula ที่แข่งอยู่ที่
ที่นู่นฮะ
ญี่ปุ่น แล้วก็ถูกนำเข้ามาเพื่อแข่งขันในประเทศไทยอ่ะแล้วช่าง Ralliart อ่ะ ก็คือช่างญี่ปุ่น ต้องมาทำให้อ่ะมันสุดยอดมากอ่ะสุดท้ายเข้าไปแข่งกับเขาเต็มซีซั่นไหมครับ
อืม เต็มซีซั่น5สนาม
อืม
ที่มันมีซีซั่นเดียว
อ้าว
จริง
ปีเดียวเลิกเลย
แล้ว แต่5สนาม ชนะ4สนามแรก
ก็เป็นแชมป์นี่
เป็นเนี่ย
แชมป์ประจำปีเป็นของเรานี่
ฮะ
ในฟอร์มูล่านี่ใครคู่แข่งคนสำคัญครับที่สกัดดาวรุ่งเราตลอดเวลาเลย
ก็มีเออยู่ที่2ตลอดจนสนามสุดท้ายเขา ก็ชนะ4สนามแรกอ่ะพี่ ที่หนึ่งตลอดแล้วสนามสุดท้ายที่สอง
พี่ก็เลยได้แชมป์ประจำปี Formula 3 ปีเดียวแล้วรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ฮะ แล้วอยู่ที่เขาเขาไม่ยอมให้
ขอก็ไหม
<laughs> ไม่ได้ขอ อยากได้
มีทั้งหมดกี่คันพี่ตอนนั้นนะทั้งเรสมีทั้งหมดกี่คัน
มี10 กว่าคันนะ
กลับหมดเลยเหรอ10 คันที่กลับหมดเลย
อ๋อไม่บางคนเขาก็ซื้อไปไงคือตอนนั้นนะของผมเนี่ยมันอยู่ในผมอะอยู่ถือว่าอยู่ในทีมพัฒนา เพราะว่าเราไปแต่ ไปกับตัวกับสปอนเซอร์
ไม่ยอมให้เรา
เพราะ
เขาเอากลับไป
ไม่ได้ขอเขาอาจจะให้ก็ได้ถ้าขอ
แต่ยังมีพอถ้าจำไม่ผิดยังมีอยู่ในไทยนะ
อยู่รถก็ยังอยู่แต่มันเขาก็เปลี่ยนลายไปแล้วไง
แล้วยังอยู่ เปลี่ยนลายไปแล้วเปลี่ยนลายไปแล้วโซลูน่ามันให้ความประสบการณ์อะไรกับพี่บ้าง
เสียดาย
โซลูน่า Formula 3
ก็ได้ไปต่อ
ได้ประสบการณ์คือได้ความอยากได้
เออ
passion ได้ไปต่อ
พอตอนไปรับรางวัล พี่เสิร์ชอภิปุญญาก็ มาบอกว่าปีหน้าไปขับกับพี่นะเงี้ย
ก็คนบนวงก็จักวงกลมอย่างเงี้ยนะ
ก็เป็นรุ่นพี่สาธิตจุฬาอีก แล้วก็ไปขับคู่กับพี่วัด เอกประวัติก็เป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนพี่ชายด้วยสาธิตจุฬาอีก ก็เป็นเหมือน
ลิโพทั้งคู่ สองคันถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นขับรถอะไร
ตอนนั้นตอน แรกๆ
ซีวิกนะ
EG
EG ลิโพทั้งคู่ผมจำได้
ที่เราได้ใช้ ของมรดก ของพี่เสิร์ชก็คือไอ้พวกเครื่องจาก Excel East
เครื่องมูเก้น
Toyota อ่าฮะ
เครื่องมูเก้น เบอร์100ในตำนาน
จากเครื่อง มันมาจาก Accord ด้วย
ไอ้คันโนเกีย
เป็นเครื่อง2,000
คันโนเกีย
คราวนี้โอ้โหเพลินเลย
จบซีซั่น สำเร็จไหมได้กับพี่วัดได้แชมป์ประจำปีกันไหม
อืม น่าจะเคยได้บ้างนะ แต่ส่วนมาก น่าจะเสร็จเขาอะ
เทโตโยต้า
อ่า
ให้ท่านผู้ชมดูการถ่ายทอดสดสมัยก่อนในยุโก้นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสด ผ่านทางช่อง 11 บ้างช่อง 9 บ้างหรือช่อง 7 ในวันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะผมจะจำได้ดีจะมีการแข่งขัน ให้ท่านได้รับชมกันแล้วมันสนุกมากมันสนุกมากด้วยกติกาตอนนั้น กับตอนนี้มันไม่เหมือนกัน ถ้าผมจำภาพไม่ผิดนะครับมีคือตอนนั้นดุดัน มากคือกูจะแทงกูก็ปลาดุกเข้ามาเลยกูก็ คือโค้งลงเขากูก็ตัดในเข้ามามึงไม่หลบกูก็
ฮะ
อารมณ์แบบนั้นในยุคนั้นนะ คือมันสนุกมากแล้วป้งปังป้งปังกันตลอด ไม่เหมือนยุคนี้ถ้ายุคนี้ทำแบบนั้นก็น่าจะโดน ใบขับขี่กันละแต่ยุคนั้นแต่มันสนุกมากแล้วไม่ได้เป็นแค่ไทยนะครับเป็นทั้งโลกนะ DTM ที่ท่านดูกันสมัยก่อนยิ่งกว่าประเทศไทยอีกนะ
อืม
โอ้โหชนหัวขาดเลยนะอะไรอย่างนี้ก็ปะทะกันตลอด ไอดอลในการแข่งขันสำหรับพี่อิกครับที่ผ่านมาคนนี้แหละคนไทยเลย คนนี้คือไอดอลเลย
ก็ต้องเป็นพี่พศ
สุพจน์กสิกรรม
ครับ
เขากินอะไรเข้าไปเขาเก่งทุกด้านเลยอ่ะผมอยากสัมภาษณ์แบบอีกทีหนึ่งมากเลยคือทางเรียบก็เก่งเรลลี่ก็เก่ง
อืม
นี่เผลอๆถ้าแกจับแกไป drift เหมือนเด็กวัยรุ่นปัจจุบันผมว่าแกทำได้นะ
ได้ ได้
โกคาร์ทก็เร็ว
ฮะ
เพิ่ม ATV แกยังขี่ได้เลยอ่ะ
ฮะ
แกเป็นอะไรที่มันมีล้อนี่แกขี่ได้หมดจริงๆนะคุณ พี่พศเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆไอดอลของพี่คือพี่พศสำหรับคนไทยเมืองนอกอะมีไหม
อลอนโซ่อะชอบอะ ตอนนี้เชียร์อลอนโซ่อยู่เลย
14 อลองโซเฟอร์นันด์อลองโซนักแข่งฟอร์มูล่าวันปัจจุบันอยู่ทีม แอสตันมาร์ติน
อ่า
อยู่คู่กับแรนซ์สโต
อ่า
ลูกเจ้าของทีมซึ่งตอนนี้เร็วมาก
ล่อเขาจนรู้เจ้าของทีมจะตกงานเอา
ใช่และตกยากครับพี่ตกยากลูกเจ้าของทีมแต่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่เกือบทุกทีมในฟอร์มูล่าวันแล้วการแข่งขันก็ให้
ฮะ
ทุกๆอย่างนะครับ แล้วก็รวมถึงชื่อเสียงพี่อีกด้วย ที่ทำให้คนรู้จักกัน
ครับ
แล้วก็น้องๆ
ครับ
ที่เป็นแฟนคลับ
ครับ
XO Autosport ในช่วง The Legend สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Sunoco เขาก็ทักพี่อีกมาจริงๆ ว่า ใครอะ น้องๆเขาไม่รู้จักไงบางคนไปถามพี่อีกหน่อยไปหาพี่อีกหน่อย มันมีจริงนะคน้ยังไม่ลืมพี่นะครับ
โอ
ผมบอกพี่ก่อน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คน ยังไม่ลืมพี่นะครับ ทีมงานแฟนแฟนคลับใน XO Autosport และบริษัทกลางปี
ฮะ
ยังจำพี่อีกได้เสมอ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ เวลาดำเนินมาถึงตรงนี้แล้วเวลามากก็ท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ก็อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับ มันมีอีกหลากหลายเรื่องนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดการแข่งขันรถนะครับ ไม่ใช่กีฬาที่คนภายนอกมองแล้วเป็นนักเลงเป็นจิ๊กโก๋ไม่ใช่เสมอไป สุดท้ายการแข่งขันรถยนต์ก็ได้ประสบการณ์อย่างพีคก็ได้ประสบการณ์สั่งสมได้รู้จักเพื่อน connection อะไรต่างๆนี่ยังไม่พูดถึงช่วงที่ประสบความสำเร็จแล้ว มีฐานะแล้วน้ำท่วมปี 54 นี่ รถขนดิน ไม่รู้ใช่ไหมเมื่อ นี่จ่ายไปไม่รู้กี่ล้านไปช่วยชาวบ้าน เอาดินไปถมให้ไม่ให้ท่วม ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ เดี๋ยวเราคุยกันต่อมีอีกหลาย
ฮะ
episode นะครับวันนี้ขอบคุณพี่อิกด้วยนะครับ ที่เปิดบ้านให้เราได้สัมภาษณ์กัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง Sunoco ด้วยครับ The Legend วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ